สวัสดีค่ะแม่เมียวค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำมุกค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะน้องมุก
แกะพัสดุ
ใช่เรามีพัสดุมาแกะอีกแล้วนะคะอันนี้แม่ก็สั่งมาจากร้าน สำเพ็งทอยนั่นเองนะคะนี่นะ
เป็นทองค่ะ คุณแม่ค่ะน้ำมุกรู้แล้วมันคืออะไร
คืออะไร
สกุชชี่
ใช่ค่ะแม่สั่งสกุชชี่นะคะมาจากร้านสำเพ็งทอยนะคะหรือว่าร้านของพี่นุ่นนั่นเองนะคะ
หาพี่นุ่น
อันนี้ก็ส่งแบบ EMS นะคะใส่เป็นซองมาเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแม่สั่งอะไรมามั่งเนาะ
ค่ะ
โอเคไหม
น้ำมุกว่าเป็นปอมปอมปุลินนะ
หรอน้องมุกรู้ได้ไงอ่ะ
ก็คุณแม่บอก
โอเคนั้นเดี๋ยวเรามาตัดกันเลยค่ะตัดไม่ต้องลึกมากลูกโอเค อันนี้แม่ก็สั่งมาจากร้านพี่นุ่นนะคะที่สำเพ็งทอยนะคะถ้าเกิดใครสนใจนะคะลองเข้าไปดูได้นะ
จัดทับเลยนะคะคุณแม่
หน้า Facebook นะคะ ก็จะมีชื่อร้านพี่นุ่นอยู่เนาะมาเดี๋ยวแม่ตัดให้
พี่นุ่นเหมือนน้องมุกที่รู้จัก เดี๋ยว
โอเคเดี๋ยวเราไปดู ว้า
ว้าว
วมีอะไรบ้าง
มี
มีอะไรบ้าง
ปอมปอมปุลินปอมปอมปุลิน
แอบดู เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าแม่สั่งอะไรมามั่งเนาะ
ใช่ไหม ปอมปอมปุลินใช่ไหม
ดู
ใช่ไหมปอมปอมปุลิน
นี่มีกี่สีลูก
มี สีเขียวสีชมพู
โอเคแล้วก็มีอีกปะมีไหม
สีเหลือง
สีเหลืองนี่ อ้าวมีกระดาษอะไรมาด้วยแล้วก็มี เหมือนจะมีของแถมด้วยนี่
อะไรอ่ะ
มีจดหมายมาด้วยนะคะจากพี่นุ่นไหนแม่ดูสิ พี่นุ่นเขียนว่าอะไร
น้องมุกขออ่านหน่อย
น้องมุกอ่านออกไหม
ฝากรีวิว
ขนมญี่ปุ่นและสกุชชี่นะคะจากพี่นุ่นนะคะร้านสำเพ็งทอยค่ะแล้วพี่นุ่นก็จะให้เป็น
จากพี่นุ่น
Facebook ของหน้าร้านพี่นุ่นมานะคะเดี๋ยวแม่เหมียวกับน้องมุกนะคะจะทิ้งไว้ลิงก์ด้านล่างแล้วกันเนาะ
อันนี้อะไรคะ
แล้วก็ที่พี่นุ่นส่งมาให้นะคะพี่นุ่นก็จะบอกว่าส่งเป็นหมากฝรั่งเปลี่ยนสีลิ้นค่ะแล้วก็ จากญี่ปุ่นนะคะรสโคล่าซองไหนเอ่ยน่าจะเป็นซองนี้เนาะ แล้วก็ อีกซองหนึ่งอ๋อให้น้องหมิวกับน้องมุกนะคะคนละซองเลย เป็นหมากฝรั่งเปลี่ยนสีลิ้นนะคะจากญี่ปุ่นรสโคล่าค่ะและนี่ก็เป็นจดหมายที่พี่นุ่นนะคะเขียนแนบมาให้เนาะขอบคุณพี่นุ่นมากนะคะสำหรับขนมใช่ไหมคะน้องมุก
ทำไมชื่อพี่ ใช่ค่ะ
นี่ก็จะเป็นขนมหมากฝรั่งเปลี่ยนสีลิ้นรสโคล่านะคะจากญี่ปุ่นเลยให้พี่หมิวกับน้องมุกมารีวิวนะคะก็ขอบคุณพี่นุ่นมากนะคะ
รีวิวคลิปหน้า
ใช่แล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวสกุชชี่กันดีกว่า อันนี้ แม่สั่งมาทั้งหมด 3 ชิ้นก็จะเป็นอะไรนะ
สามสี สามสี
เป็นสกุชชี่อะไรเอ่ย
เป็นสกุชชี่บัมบัมปุลิน
ใช่แต่อันนี้เราสั่งมาเพื่อที่เราจะเอามาทำอะไรลูก
แจก
เอามาแจกนั่นเองค่ะถ้ายังไงนะคะเพื่อนๆนะคะก็คอยติดตามพี่หมิวน้องมุกไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าแม่จะเอาไอ้เจ้าสกุชชี่ปอมปอมปูลินเนี่ยมาแจกเพื่อนๆนั่นเอง
กลิ่นหอม
หอมไหม โอเคงั้นเดี๋ยวเรานะคะมาติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันนะคะว่าแม่จะเริ่มแจกไอ้เจ้าสกุชชี่นี่เมื่อไหร่เนาะ โอเคไหมและถ้าเกิดใครค่ะสนใจนะคะสั่งเจ้าตัวสกุชชี่หรือว่าอยากได้สกุชชี่น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะที่เพจสำเพ็งทอยนะคะหรือว่าเพจของพี่นุ่นนั่นเองนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะแม่เหมียวน้องมุกก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะถ้ายังไงก็อย่าลืมกดติดตามพี่หมิวน้องมุกได้ที่ YouTube Facebook Mew Mook Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบา
ที่มีน้องมุกได้ที่ดูเฟซบุ๊ก ฉัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ปปุลินล้ม
ย